อนาคตเด็กไทยสดใส ได้เรียนพร้อมทำงาน เพิ่มประสบการณ์จริงและมีรายได้ เรียนด้วยระบบทวิภาคี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิพวรรณดอกเกต ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ ตอนนี้นะคะเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ แล้วก็ได้รู้จักกับบริษัทที่ร่วมโครงการคือบริษัทดีเซนติกค่ะ เคยมาฝึกงานตอนอยู่ปวส แล้วก็มีความผูกพันก็คือรู้จักพี่ๆที่ทำงาน แล้วก็รู้จักคุณณรงค์ค่ะ ซึ่งการทำงานเป็นระบบเหมือนพี่น้องทำให้ทำงานได้ง่ายไม่ลำบากใจค่ะ มีการสอนงานใหม่ๆให้ ก็เลยเลือกที่จะมาลงระบบทวิภาคีกับที่นี่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอาทิตย์ชัยคำล่านะครับผม ก็ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ครับ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศระดับปริญญาตรีครับ เป็นระบบทวิภาคี ที่การศึกษาก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยครับ การเข้ามาทำงานในวันแรกผู้พี่เขาจะถามก่อนว่าเราสนใจด้านไหนครับ สนใจด้านไหนมาก่อน อยากจะทำงานด้านไหนจริง ๆ หรือเปล่า ก็ตัวผมเข้ามาวันแรกก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ลองศึกษาทางด้านแอปพลิเคชัน แล้วก็เขียนแอปพลิเคชันเกี่ยวกับบนระบบปฏิบัติการ Android ครับ ใช้ Java เขียน JavaScript บริษัทเห็นว่าผมมีความสามารถในการทำงานให้กับบริษัท เกี่ยวกับงานต่างๆ เมื่ออยู่ได้สักระยะหนึ่งเขาก็จะรับทำงาน แบบไม่เหมือนกับพนักงานคนอื่นที่ต้องมา train ก่อนว่าเข้ากับตัวงานหรือเปล่า เพราะว่าเราอยู่กับเขาแบบมานานแล้ว เขาจะเห็นว่าเราถนัดด้านนั้นด้านนี้ เขาก็จะแบบให้ตำแหน่งเราไปเลยครับ ก็เหมือนกับเป็นการทำงานมีเงินเดือนมีรายได้ แล้วก็เราสามารถเรียนไปด้วยเลย
สวัสดีครับ ผมปิยชนคำเป็งครับ ชื่อเล่นว่าคริสตันครับ มาจากแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ครับ ความรู้สึกที่ได้มาฝึกปฏิบัติงานในสถานประกอบการจริงในระบบทวิภาคีนะครับ ก็คือหนึ่งเลยผมได้ความรู้จากการปฏิบัติงานจริง ได้เรียนรู้จากงานจริง ๆ เลย ไม่ใช่เพียงแต่ในห้องเรียนครับสองเนี่ยทำให้ผมได้สัมผัสถึงบรรยากาศการทำงาน เจอห้องทำงานแบบไหน เจอเพื่อนร่วมงานแบบไหน ต้องเจออุปสรรคปัญหาต่างๆ ในการทำงานยังไง ขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ เข้ามาศึกษาในระบบทวิภาคีนี้ จะทำให้เรียนรู้งานจากประสบการณ์จริง ได้ทำงานจริง มีรายได้ และช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวครับ ขอบคุณครับ
อนาคตเด็กไทยสดใส ได้เรียนพร้อมทำงาน เพิ่มประสบการณ์จริงและมีรายได้ เรียนด้วยระบบทวิภาคี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ